ในคลิปนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดใน map 99 วัน และผมก็ต้องช่วยเด็กให้ครบ 4 คนก่อน 100 วัน โดยการเล่นในครั้งนี้ผมจะไม่เอาตัวช่วยอย่างเช่นอาชีพตัวละคร แล้วก็รวมไปถึงไอเทมอย่างกล่องพยาบาล นั่นก็หมายความว่าในการเล่นครั้งนี้ผมจะไม่สามารถชุบชีวิตตัวเองได้ เพราะการเล่นในครั้งนี้ผมจะเล่นในแบบ Hardcore แม่งไม่จำเป็นละโยนทิ้งไป ผมจะสามารถเอาชีวิตรอดในเกม 99 วันนี้ได้หรือไม่ และจะสามารถช่วยเด็กได้ครบ 4 คนไหม หรือว่าจะโดนกวางไล่ฆ่าก่อน ถ้าอยากรู้แล้วก็เชิญไปรับชมกับผมได้ที่ในโรงภาพยนตร์เร็วๆนี้ วันที่ 1 เริ่มเกมมาวันแรกผมก็วิ่งเข้าหาต้นไม้เลย อารมณ์เหมือนคนอยากตัดไม้ แต่ในช่วงต้นเกมเนี่ยมันเก็บไม้ได้น้อยนะ เพราะว่ากระเป๋ามันเล็ก ผมก็เลยใช้วิธีการโยน นี่โยนบ่อยจนติดมือ แล้วแม่งไม่ออกด้วยไงกูนึกว่ากาว หลังจากนั้นผมก็ได้สวมรอยเป็นโจรแล้วก็มาขโมยของในบ้าน แล้วก็ได้หอกมาสักเล่มหนึ่ง ของอีกนิดหน่อย และก็ทำของหล่นนั่น แล้วก็ออกจากบ้าน จริงๆผมออกจากบ้านเพราะอยากจะขโมยของในห้องน้ำ แต่พอเปิดออกดูไม่เจอปืนสักบอก ผมเลยเปลี่ยนที่ไปหอคอยที่มันอยู่แถวนี้นะ เพราะผมเห็นมันพอดี ไอตอนเปิดกล่องผมก็หวังเหลือเกินมันจะ drop ของมีประโยชน์ แต่ดูมัน drop bandage ใช้แม่ง แล้วก็เดินมาเจอโรงสีแม้แต่ผีหรือคนก็เข้าไม่ได้ แถมตอนที่ผมเดินกลับบ้านผมยังเจอที่ช่วยเด็กคนแรก แต่ตอนจะเดินกลับเนี่ยมันดันมืดผมก็เลยขึ้นไปเอาไฟฉาย เสียงเฮียอะไรวะ โอ้ยแม่งเช้าสักทีเมื่อคืนแม่งโคตรหลอน วันที่ 2 ผมก็ได้มาเจอปืนในหีบนี้พอดี สงสัยคนเล่นบ้านแถวนี้เขาลืมไว้ ไม่ทันไรผมก็ได้เปิดหมาตัวหนึ่ง แล้วดูมันแอบเนียนแม่งเนียนจัด หลังจากนั้นผมก็ได้เก็บอาหารไปอย่างเยอะ แล้วก็มาเจอไอเนียนภาค 2 แล้วรอบนี้อยู่ๆทำไมผมใช้หอกไม่รู้ สงสัยอยากเป็นคนป่า ไอตอนที่ไปเก็บเนื้อนี่ก็กดผิดไปกินเนื้อดิบอีกคนป่าจริงๆแล้วแหละกู โดเศษเหล็กนิดหน่อย ผมเจอกับบ้านต้นไม้ แต่ตอนที่ผมเล่นนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบ้านมันก็อยู่สูงหมามันขึ้นมาได้ไง น้ำมันเหล็กถ่านเศษโจรหมด ลงมาได้แป๊บเดียวเนี่ยผมมาเจอกับคนป่าของแท้ พอผมจะยิงไอตัวที่ 2เนี่ยมันดันยิงไม่โดนนะ มันเลยตีผมให้กลายเป็นจิงโจ้ ยิงแม่งเลย ดูมันเอาหมามาบูชา สงสัยกล่องตรงกลางนี่ต้องมีของดีแน่เลย ไอ้ขวาเดินกลับกับพัดลมเน่าๆ กับเก็บเชื้อเพลิงมาเติมเข้ากองไฟให้กองไฟไปเลเวล 5 เติมของคราฟของนิดหน่อย พอเช้าวันที่ 4 ผมก็เลยอยากไปซื้อเฟอร์นิเจอร์มาตกแต่งบ้านให้มันสวย อยู่ๆก็มีเสียงเหมือนเสีย เอาซะเสียวตูดเลยไอ้หมานี่ ไอไก่ ตอนที่ซื้อของนี่ผมซื้อแค่ไอ้ดอกบัวนี่ แล้วก็ซื้อที่กระโดดไปอันนึงที่ผมมารู้ทีหลังว่าแม่งมันกระโดดไม่ได้ แม่งขายของเก๊แล้วผมก็มาเจอโรงนาที่ใหม่ที่มันมีเจ้าที่ติดผมมาด้วย ด้วยความที่มันโหดเกินผมก็เลยใช้วิธีกระโดดเข้าไปยิงมันแม่งเลย และไอ้ในนี้มันก็ดันมีกล่องกล่องหนึ่งที่ผมเปิดมาได้ดันได้กล่องเมล็ดและกล่องเมล็ดมี3แบบผมดันได้กล่องที่มันไกลนี่มีการวิ่งวนมาเก็บขยะ เล่นเกมนี้เสร็จผมเป็นนักเก็บขยะละ ไอจังหวะที่ผมเดินกลับนะก็ดันมาเจอดันนะ ซึ่งไอ้ดันนี้มันจำเป็นที่จะต้องมาเข้าเพราะมันมีกล่องแดงกับกล่องเพชรเผื่อผมได้เลยจะไม่ได้ต้องมาใช้ขวานไกลๆตัดไม้ พอตกดึกผมก็เลยเอาของมาเก็บไว้ที่บ้านนะ เพิ่งเติมของได้ไม่ทันไรมันก็ได้มีไอ้หน้าเด็กคนนึงลอยขึ้นมา เป็นเพราะผมยังไม่ได้ช่วยไอ้เด็กคนนี้ปิดแม่งเลย พอตอนเช้าเดี๋ยวไปช่วยนะ ตอนนี้มันมืดกูกลัวเวลาที่จะไปช่วยเด็กเนี่ยไอสิ่งนี้จำเป็นมากเลยนะ ก็คือไอแท่นสีเขียวนี่ที่มันจะเป็นเหมือนที่บูทเวลาเราวิ่งไปไหนมันจะไวขึ้น เหมาะมากกับการใช้ไปขโมยเด็กมาจากกวางอีกที แล้วนี่มึงจะเดินวนทำไมเนี่ย หลังจากที่ผมรู้แล้วว่าต้องทำยังไงต่อ ผมก็เลยทำการตัดไม้ไปสัก 3-4 ต้น แล้วก็เอาไปใส่เครื่อง เพื่อที่จะไปทำเครื่องที่วิ่งนี่ เสร็จแล้วก็ไปกันเลย go จะฮึบฮึบจะฮึบโอ้ยสตรงสเต็ปสตรงสเต็ป ผิวจัดเนี่ยวิธีการหมาผมก็จะรวบแบบ2ตัวแบบนี้แล้วนะ มันก็จะได้ไวขึ้น นี่รวบรวบรวบ ปงเรียบร้อยครับ เริ่มแผนการขโมยเด็ก หลังจากที่ผมได้ช่วยเด็กนี่แล้ว ผมก็ได้รู้ว่าเด็กนี่มันซ่อนของดีไปด้วย ของดีแบบนี้เฮียเก็บไว้เถอะจากถ้ำที่มันมาให้ช่วยเด็กเนี่ย ผมก็ได้มาเจอของดีในถังขยะนะ นั่นก็คือเกาะด้วยความที่ผมคิดว่ามันน่าจะกระถึกแล้ว ผมก็เลยให้มันเทสไปทีนึง อุ้ยแม่งยังแรงอยู่เลย เฮ้ยใครบอกมันเบาขึ้นวะ เฮ้ยจังหวะตอนที่ผมกำลังเอาของเก็บนี่ มันก็ได้มีเด็กนี่อยู่ๆมันเอาหัวมุดดินนะสงสัยมันหิวข้าว แล้ววันที่6นี้ผมก็ได้เอาถังน้ำมันพวกนี้ยัดใส่กองเพลิงให้มันกลายเป็นเรียวตันเรียบร้อย เพิ่งอัพกองไฟเสร็จผมก็เลยเอาเนื้อมาลองย่างดูสรุปว่ามันโคตรอร่อย กินเนื้อได้ประมาณ5คำมันก็มีเสียงอะไรไม่รู้มาอีกแล้ว ด้วยความที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นคนป่า ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะมาเอาเนื้อที่ผมย่างเมื่อกี้แหละเอาไปกินนะ ผมก็เลยรีบเตรียมตัวเลย และมันก็มาจริงๆ แถมมันมาเป็นครอบครัวด้วย
ข้าวแล้วเอาข้าวมาให้กูกินเดี๋ยวนี้
หิวข้าวมึงก็เอาเงินมาสิว่ามึงจะเอาขวานมาหากูทำไมเนี่ย อ้าวแล้วแม่งก็เอาเงินมาจริงๆไอ้คนสุดท้ายเนี่ยผมหาตั้งนานนะจริงๆมันมาอยู่ข้างๆกับข้าวดูๆเหมือนเนียนนี่ไงหลังจากที่เรากำจัดมันเสร็จหมดแล้วเนี่ยมันก็ได้ drop สร้อยสีแดงนี่มานะซึ่งมันก็เป็นของที่สำคัญมากเพราะว่ามันจะนำไปใช้ในการอัปเกรดโต๊ะครับเฮ้ยไอ้กระต่ายมึงจะเอากระสุนกูออกมาทำไมวะมึงขโมย
กูไม่ได้ขโมยเหี้ย
เหรอนี่มึงกลายเป็นเนื้อไป อร่อยจริงๆขากระต่ายเนี่ยไอ้เช้าวันที่7เนี่ยมันก็ได้มีพ่อค้าแลกของมานะพอผมจะไปแลกมันดันหลับใส่ผมอ่ะเฮ้ยมึงตื่นขึ้นมาก่อน พอตื่นขึ้นมามึงให้ของแลกกูแค่นี้มึงหลับไปเลย จากการแลกของนี่ผมมาช่วยเด็กอีกคนดีกว่านะ ซึ่งมันเป็นเด็กที่มันหัวอยู่กับปลาหมึกเนี่ย ก็จะมีกวางมาจับขามันนะ จับแขนดีกว่า พอเห็นอย่างนั้นแล้วผมก็เลยรีบเพ่นไปขโมยมันเลยดีกว่า แกสแกสแกสเอ้ยอย่าห้ามโบพอมาถึงแล้วผมก็เลยคิดวิธีกำจัดมันด้วยหอบก็เลยซ้อมมือหน่อยตรงสเต็ปนี้ ดูเหมือนในหมาพวกนี้มันจะตียากกว่าหมาธรรมดาหน่อย เนื่องจากตามันแดงนะสงสัยมันเล่นเกมเยอะเกินไปหน่อย ก็เลยจัดการมันได้ค่อนข้างลำบากนิดนึง แต่สูตรในการจัดการก็ยังเหมือนเดิมครับ รวบสองเฮ้ยไอ้น้อง มึงผิดที่แล้ว มึงจะมาแจมกับเขาทำไมเนี่ย นั้นกูพูดไม่ทันขาดคำกลายเป็นแซบๆไปแล้ว ไอ้นี่ก็แซบๆไปด้วยอีกตัวเลยละกัน เรียบร้อยไอ้หนูโดนเล่นแล้วล่ะ แล้วนี่มันเกิดพลังจินนี่อะไรขึ้นกล่องกลายเป็นขวาน
ขอบคุณที่ช่วย ให้กูพูด
เมื่อกี้เสียงเฮ้ยขอเปิดกล่องหน่อยแล้วกันโหเพิ่งได้ปืน มึงไม่ได้เมื่อกี้วะ ในจังหวะตอนกลางคืนที่ผมกำลังเดินกลับแคมป์นั้น ก็ได้มีเสียงเพลงประหลาดเกิดขึ้น และดูเหมือนมีอะไรอยู่บนท้องฟ้า ดูจากหมานี่ได้ มันยังรู้เลยว่าอะไรอยู่ข้างบน
เฮียอะไรวะกูยังไม่เห็นหาเลย
อ้าวชิบหายแล้วนึกว่าแม่งรู้ เพนดีครับรออะไร เอ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยมันวิ่งมาดักข้างหน้ามันบินมาดัก กูกลับเข้าไปในป่า ในนะตอนกลางคืนนั้นผมก็ได้หนีมาจากมันได้ แต่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ที่มันไล่ผมในตอนกลางคืน ไม่ว่ามันเป็นยังไงหน้าตาแบบไหน หรือมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ได้ นะแม่งเอาหัวมุดดินก็สงสัยแม่งหิวกับข้าวจริงอ้าวกับข้าวไป ตอนเช้าของวันที่ 14 นั้นผมก็ได้ค้าแปลงผักมา2แปลง เพื่อที่จะเก็บเกี่ยวไอ้ผักที่อยู่ในแปลงเอาไปทำอาหารในวันข้างหน้า จริงๆมันต้องค้ามาเยอะกว่านี้นะ แต่ถามว่าทำไมผมถึงค้ามา2แปลง เพราะไม้มันไม่พอ และรอบนี้จะไม่เหมือนครั้งก่อนแล้ว เพราะผมจะใช้ที่วิ่งนี้วิ่งไปหาของในกล่องฟาร์มดีกว่า เฮ้ยบ้านหลังนี้ผมยังไม่ได้ขโมยกล่องเลย แต่แม่งใครเปิดประตูวะไหนดูซิว่าของในกล่องจะได้อะไร ได้แบบนี้กูเปลี่ยนจากการขโมยไปซื้อของดีกว่า เฮ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยนะลุง ไหนดูซิวันนี้มีของอะไรมาขายบ้างอุ้ย เฮ้ยเก้าอี้สีม่วง โอ้โหของชอบเลยนี่ซื้อ2อันดีกว่า แล้วก็ไอ้โคมไฟนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ฮะ ซื้อมา4อันเลย จริงๆไอ้ของที่มันอยู่ในกล่องหน้านั้นมันจริงๆมันดีนะ แต่ว่ามันไม่ควรไปอยู่ในกล่อง ถามว่าทำไม เนี่ยขนาดในถังขยะมันยังมีดอฟอะ What the fuck เฮ้ยในบ้านมีของดีเฮ้ยอย่าเพิ่งไล่อย่าเพิ่งไล่ดิ อ้าวแม่งเอ้ยเมื่อกี้ยังไล่อยู่เลยไปอยู่ในบ้านละเอาเฮ้ยอย่าเลือกเพื่อนมากัดดิวะ ล่อให้โดนกับดักแม่งเลยโอ้โหแม่งไม่โดนรอบแรกที่มีหญ้าบังไม่โดนไอตอนที่ไม่มีหญ้าบังมันโดนแม่งัวจริงๆเช็ดแค่กูก็ยิงไม่โดนแม่งเอ้ยกระสุนก็จะหมดละเฮ้ยมาจากไหนอีกเนี่ยเฮ้ยมึงแยกร่างมันกันหรือไงวะมี3ตัว โอ้โหอันนี้มันมาจากไหนวะ4ตัวโอ้โห5ตัว เหลือตัวเดียวแล้วเสร็จดี และนี่ก็คือของทั้งหมดที่ผมได้มาจากการจัดการหมาป่า โชว์เสร็จแล้วผมก็เก็บเหมือนเดิม ทำเพื่อแค่นี้แหละ พอตกกลางคืนไอ้เจ้าเด็กนี่ก็ไม่ยอมกลับบ้านสักที มัวแต่หิวของ พอเปิดของมาเท่านั้นแหละเขาถึงกับพูดว่า แม่งโชคดีจริงๆที่กูไม่กลับบ้าน นั่นแหละครับ ยังไม่พอ มันยังเอาถังน้ำมันกลับบ้านอีกอะ เอ้า มันทำอะไรมันวะนะมาแล้วก็ไป โอ้โห ดูนี่สิครับ ขโมยของมาโคตรเยอะ โดยเฉพาะน้ำมันที่อุตส่าห์ถือกลับบ้านตั้งไกล อารมณ์เหมือนวนลูปพอเช้าอีกวันผมก็ได้ใช้เครื่องนี้วิ่งไปหาของอีกแล้ว แต่ตอนผมมาหาของผมก็ได้เจอแจ็คพอตเข้าให้นั่นก็คือที่คราฟของ ซึ่งนั่นมันก็ได้กระตุ้นความโลภของผมที่อยากจะรู้เหลือเกินว่าข้างในมันจะมีของคราฟอะไรบ้าง เพราะว่าของคราฟในแต่ละรอบที่เราเล่นมันไม่เหมือนกัน เอาง่ายๆก็คือสุ่มของคราฟนั่นเอง แล้วไอ้ในนี้มันก็มีคนป่าสัก3ตัวได้นะ ไอ้หอกนี่หนึ่งแล้วก็ไอ้หน้าไม้หนึ่งที่มันยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ชิวๆครับ ในนี้ไม่มีอะไรมาก หลังจากที่กำจัดคนป่าในนี้หมดแล้ว ผมก็ได้ทำการคราฟไอ้ทั่งตีเหล็กนี่ที่มันจะมีชิ้นส่วนอยู่ทั้งหมด3ชิ้น จริงๆไอ้อันสุดท้ายมันอยู่ข้างบนนี่นะ แต่ว่าผมหาไม่เจอ งงอยู่นานก็ได้ไปเปิดกล่องแทน ได้กล่องเมล็ดพริกด้วย เดินวนหาไปรอบนึงแล้วก็ไม่เจอสักที นี่ผมก็ใช้เวลาสักพักเลยในการหาอันชิ้นสุดท้ายนั่น ปรากฏว่ามันอยู่ข้างล่าง และไอ้นี่มึงมาอยู่ข้างในได้ไงฮะ ดิสปาร์ตา ประกอบไอ้ทั่งตีเหล็กเสร็จแล้วผมก็ไปเช็คของทันที รอบนี้มันให้ของข้ามาเป็นหมวกแล้วก็ไอ้เลื่อยนี่นะ พอเช็คเสร็จแล้วผมกลับบ้านเลยดีกว่า ไม่ใช่อะไรนะ ลืมเอาของที่มันจะต้องใช้คราฟมา กลับบ้านรอบนี้ทำไมมันมีอะไรแปลกๆตามมาวะ จี้แม่งเลย และในคืนนี้ผมก็ได้ทำการคราฟไอ้เครื่องทำเชื้อเพลิงมา เผื่อวันที่ฝนตก เวลาฝนตกใส่ไม้เราจะไม่สามารถเอาไม้มาเป็นเชื้อเพลิงได้ แต่ไอ้เครื่องนี้วิธีการใช้งานของมันก็คือให้เราตัดต้นไม้แล้วก็เอาไม้ไปใส่ในเครื่องเพื่อที่จะทำให้มันเป็นเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงนี่ไม่ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาไหนหรือว่าฝนมันจะตกอยู่ แต่เชื้อเพลิงนี่ยังใช้ได้อยู่โคตรแจ่ม ผมพูดอยู่เมื่อกี้ยังไม่ทันขาดคำเลยฝนมันตกมาจริงๆด้วย ดีจริงๆที่คราฟเครื่องนี้มา ตอนที่ผมจะไปช่วยเด็กในวันที่21ก็ได้มีสิ่งแปลกปลอมมาอีกแล้ว วันๆนี่พ่อค้านี่มันจะไม่ปกติละ เรื่องราวของไอเด็กหมึก เอ้ยไอหมึกอันนี้อ่านว่าอะไรวะ
มันอ่านว่าให้เข้าไป
เฮ้ยมึงใครวะ เฮ้ยมึงนั่นแหละใคร หลังจากนั้นไอเด็กนี่ก็วิ่งเข้าไปในถ้ำเอง กูว่าเป็นเพราะไอหมึกแน่เลย หลังจากนั้นก็ได้เกิดการผจญภัยครั้งใหม่ ก่อนไปขอขโมยของก่อน แวะขโมยของแค่ไหนคิดดู ขนาดเก้าอี้ยังเอาไป ขโมยของเยอะจนไม่ได้ไปช่วยเด็กเลย มืดจนไอพวกคนป่ามาไหนๆก็มาแล้วขอแอคหน่อยแล้วกันนะ กับไอ้หน้าไม้ขี้ไก่นี่ นี่โชว์แอคไปหนึ่งที ยังไม่ทันอะไรมันก็ได้ลงไปนอนตัวแรกแล้วไอเนี่ย เฮ้ยยิงไม่โดนเอาไปอีกเม็ดหนึ่งเฮ้ยท่านี่คือนึกว่าคนนอนตกหมอน เก็บกวาดเสร็จผมก็ได้ไปตัดไม้ ตัดยังไงไม่รู้จนมันเช้าไปอีกวันน่ะเฮ้ยเสร็จสักทีเช้านี้ก็ขอออกไปพักผ่อนหน่อยแล้วกัน แล้วมันก็พักผ่อนจริงด้วยครับ มีการเตะลูกบาสตอนเช้า และไอ้นี่พ่อค้าที่ไหนวะทำไมมันมาขายของในนี้เนี่ยมึงคิดอะไรอยู่เนี่ยระหว่างซื้อของจะไม่หนาวตายเลยวะเนี่ยอุ้ยกูว่าแล้วกูเกือบกลายเป็นก้อนน้ำแข็งละเปิดกล่องแบบธรรมดามันทำไม่ได้นี่ปากว่ามันเปิดของและมันก็ไม่ได้ช่วยให้เปิดของดีเลยครับนี่ได้ถังระเบิดชิ้นใหญ่สิ่งแปลกๆในห้องน้ำครับในห้องน้ำมีปืนไม่ใช่แค่ห้องน้ำหญิงนะห้องน้ำชายมันก็มีปืนอีกกระบอกนึงอะเดี๋ยวนี้เขานิยมมาเก็บปืนในห้องน้ำแล้วและนี่ก็เป็นช็อตที่ผมได้เกือบเริ่มเล่นเกมใหม่มันมีหมา2ตัวนี้วิ่งไล่ผมแล้วผมก็หนีมันดันไปโดนกับดักนะทำให้มันได้กัดตูดผมสัก3ทีเอาซะผมเกือบไปหวันนี่ยังไม่พอนะมันยังให้เพื่อนมันมาดักซ้ายขวาอีกแต่สุดท้ายผมก็รอดมาจากฝูงหมาเวิร์ดรอบนี้มาเป็นนกเฮ้ยพลิกด้วยพลังพลิก นั่น ไล่ไม่ทันนะดิ อันนี้เอาไปทีนึงและนี่ก็คือของ2ชิ้นที่ผมหามาทั้งวัน What the fuck และคืนนี้ผมก็เลยคิดว่าสร้างกำแพงดีกว่าเพราะกำแพงผมยังไม่ได้สร้างมาสักอันเลยและตอนเช้าผมก็ได้มาติดตั้งกำแพงสุดไฮเทคนี่แล้วก็มาตกแต่งนิดหน่อยไอโซนนั้นผมไม่ได้ใช้งานเลยนะวางไว้เฉยๆติดโคมไฟวางเก้าอี้เสร็จก็ขอนั่งพักหน่อยแล้วกันนะเฮ้ยมันชิลจริงๆเลยเว้ยบางทีก็ชิลไปละนั่งจนมืดผมว่ามันแปลกๆนะก่อนหน้านี้ไอเด็กคนนี้หน้ามันไม่ใช่อย่างนี้พักเสร็จก็มาต่อเติมกำแพงบ้านต่อผมยังใส่กับดักแถมเข้าไปด้วยนะติด2ชั้นไปเลย เรียบร้อยครับไหนลอง test ดูสิ คนป่าแม่งเข้าไม่ได้แน่นอนโอ้โหดูนี่สิครับผลงานชิ้นเอกแล้วมึงมาจากไหนเนี่ยไอหมาเนี่ยกิจวัตรประจำเช้าตัดไม้เหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือออกไปหาของดีกว่า เดินมาสักพักผมก็มาเจอของดีในป่าไม่ใช่โรงพยาบาลนะครับแต่เป็นเหมืองที่มันทำการ drop item ชิ้นหนึ่งมาให้ผมนั่นก็คือชุดเกราะใหม่นั่นเองไม่ต่างจากชุดเกราะหนังหรอกมันแค่สวยข้างล่างมีปืนเปิดมาในกล่องก็มีปืนอีกผมเริ่มคิดแล้วว่าในเซิร์ฟนี้ผมเล่นเซิร์ฟ snipe หรือเปล่าเวลาเดินมาในป่าไม่ควรพลาดไอ้ตอไม้นี่เลยนะเพราะว่าของดีมันอยู่ในนี้เต็มเลยไอ้ตอไม้เนี่ยอย่างผมได้มาหลายชิ้นเลยของอ่ะตอนที่ผมจะกลับบ้านนั้นไอ้นกนี่มันก็ได้มาดักหน้าผมโอ้โห มาดักหน้าอย่างนี้เลยเหรอ โอ้แถมหมามาด้วย เฮ้ยดูจังอะ เรียบร้อยพอเช้าอีกวันก็มาตัดไม้เหมือนเดิมก่อนที่จะใช้ชีวิตอยู่แค่นี้แล้วออกไปหาของ โอ้โหเปิดมาอย่างนี้ไม่อยากหาเลยวะ ผมว่าไอ้เกมนี่มันแปลกๆแล้วนะและนี่ก็คือการสังหารโหดเด็กที่ต่ำกว่าอายุ1 ขวบห้ามดูนะเอาไปเม็ดหนึ่ง อ้าวเผลอลั่น เอาเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ามันในป่านี้มันจะมีหมีที่มี skill นั่นไงใช้ของเยอะเกินจนหลอนเดินอยู่กับที่ จนมันแตกอะ นี่มันเปิดได้ปืนอีกแล้วเหรอพอตกกลางคืนก็ได้มีขาไก่นี่มาดักผมเหมือนเดิมนะภาพมันนี่คุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนก็ไม่รู้และไอหมานี่ตัวเดิมเปล่าและรอบนี้ผมก็ได้เหล็กมาโคตรเยอะครับโอ้โหเหล็กเด้งมาเป็น200อะและในคืนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาไปกับการอัปเกรดโต๊ะ craft เพื่อที่ผมจะได้ craft โต๊ะ craft กระสุนต่อ craft มาเลยทีนี้ไอ้ที่ผมเก็บเหล็กไว้เยอะๆก็ได้เอามาใช้ในการ craft กระสุนสักทีวันที่51ผมก็ได้มา craft ค้อนสักทีหลังจากที่ผมลืมมันไว้ตั้งนานวางของที่ต้องใช้ craft ลงไปยกเว้นเนื้อนะนี่ผมวางผิดเรียบร้อยครับค้อนทองเหตุการณ์ในคืนนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนที่เหมือนนกฮูกจะมาไล่ผมนะเพราะครั้งนี้มันเป็นกวางตาแดงแต่อยู่ดีๆมันก็ได้หายไป เพราะว่าคืนนี้คนป่ามาบุกบ้านผมนั่นเองนี่แล้วมันก็มาโผล่ตรงนี้อารมณ์เหมือนมันมาเฝ้าดูผมจากการคนป่าเรียบร้อยครับผมโดนกับดักแซบๆหมดไอเสื้อแดงนี่โดนไปทีเดียวถึงกับยืนตรงเรียบร้อยครับตัวสุดท้าย เช้าวันที่56ก็ได้มีคนแลกของมาผมก็เลยเอาหมาป่าแบบแบนไปแลกกระสุนมาหนึ่งหลังจากนั้นเขาก็ได้ขอแลกอีกผมก็เลยไม่รอช้านี่ครับหมาป่าแบบแบนทำการแลกเป็นถุงทีนี้ผมก็ได้ถุงที่ดีที่สุดในเกมแล้วต่อไปก็ต้องเอาหมีแบนมาแลกหลังจากที่ผมรู้แบบนั้นแล้วผมก็ไม่รอช้าไปหาเด็กดีกว่า พี่กูว่ามึงไปผิดทางแล้วนะจริงๆแล้วผมมาแวะซื้อของเฉยๆนะครับ มาถึงแล้วกูว่าหมีมันจะไปหน่อยนะเนี่ยหลังจากที่ผมเห็นสภาพหมีแล้วผมก็เลยวิ่งกลับบ้านไปเลยดีกว่านะหมีเยอะขนาดนั้นวันนี้กูช่วยมันไม่ทันละ กลับบ้านมาสร้างกำแพงเราต่อดีกว่าเว้ยบวกกับสร้างที่เล่นมนต์ดำนิดหน่อยไว้ลงอัคระกระสุนยิงโดนทุกเม็ดพรุ่งนี้ไอ้หมีมึงไม่รอดแน่มาถึงแล้วมาเจอหน่อยสิวันนี้เปิดไกลเลยเหนียวไกล เม็ดสุดท้ายครับเอาไปกินเฮ้ยมันวืดได้ไงวะไหนบอกโดนทุกเม็ดและเวลาก็ได้ยาวนานไปถึง1 นาทีพูดซะเอาเหมือนนาน มันก็ใกล้จะมืดแล้วนะเนี่ยทำไมมันไม่หมดสักทีกูไม่สนละกูไม่อยู่ด้วยกูกลับบ้านดีกว่า เช้าจนได้มาเจอกันใหม่ครับไอ้หนูเอาทำไมมันเม็ดเดียววะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวช่วยขอหิวของแป๊บหนึ่งโอ้ได้เพชรทำไมไม่บอกว่าในนั้นมีของไก่
กูจะไม่รู้เหรอ
เจอสถานที่ปลดปล่อยละมาลงกับพวกที่อยู่ในโบสถ์ดีกว่าเปี้ยงทำไมมันยิงไม่โดนว่ามันวืดอีกแล้ว เอ้ยไปอีกเม็ดหนึ่ง ไปอีกเม็ดหนึ่ง
โห
มันตีแรงยังวะนี่กูนึกว่าโดนยิงเองนะเนี่ยคงไม่ว่ากันนะไอ้หนูขอกินเค้กก่อนแป๊บหนึ่ง รู้สึกดีหลังจากที่มันทำผมเกือบเป็นผีเฝ้าข้างโบสถ์ผมก็ได้จัดการมันเรียบเลยไอตอนที่ผมเข้าไปผมก็เพิ่งรู้ว่าไอในนี่มันมีของดีด้วยกล่องพยาบาลมีเต็มเลยสำหรับผมที่เล่นในตอนนั้นกล่องพยาบาลมันก็ได้กลายเป็นของไก่ไปเลยยกเว้นในเค้กนี่นะของดีและในคืนที่66มันก็ได้มีคนป่ามาบุกบ้านผมอีกแล้วหลังๆรู้สึกว่ามันจะบุกบ่อยขึ้นยังไงก็ไม่รู้ของมันตอนนั้นมันเอาซะผมเริ่มคิดว่าอยากจะสร้างกำแพงบ้านให้มันรีบๆเสร็จไปเลยดูมันมาเดินเที่ยวเล่นกันนึกว่าสวนหลังบ้านมันนะเนี่ยเก็บกวาดเสร็จสักที หลังจากที่ผมรู้แบบนั้นแล้วผมก็เลยรีบตัดไม้เพื่อที่จะไปสร้างกำแพงติดบ้านไว้เลย ก่อนที่มันจะแห่ขบวนมาและทำให้บ้านผมเป็นโจ๊ก และในตอนเช้าของวันที่ 72 ผมก็ได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการตัดไม้แล้วเอาไม้ไปสร้างกำแพง นี่แหละส่วนใหญ่ครับได้แค่ 3 อัน และผมก็ช่วยเด็กให้ครบ 4 คนในวันที่ 72 ด้วยนะ หลังจากนั้นก็เหลือแค่ 2 อย่างที่ผมต้องทำก็คือสร้างกำแพงบ้านล้อมรอบให้เสร็จ และก็ไปตะลุย tower ให้ผ่านที่ผมพูดไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิป พอพูดแบบนั้นแล้วก็มาสร้างกำแพงต่อดีกว่า แม้กระทั่งตอนกลางคืนผมยังมาเก็บไม้นะ เอาพี่มาช่วยเก็บไม้ด้วยเหรอครับเนี่ย แปลกๆแล้วนกนี่ไม่ช่วยก็อยู่เฉยๆสิวะ ถึงมันจะมากวนผมแต่ผมก็มีความพยายามที่จะไปเก็บไม้เหมือนเดิม แม่งบินมาอีกแล้ว ไม่มีใครอยู่แถวนี้หรอก ไปเถอะ แล้วในรุ่งเช้าผมก็ตัดต้นไม้นี่เสร็จสักที ถ้าไม่ใช่นกไอตัวนั้นมันมากวนนะ ได้แต่ตัดไม้จนมันมาถึงวันที่ 78 ในที่สุดก็ได้ครับกำแพงไม้สักที พอติดนู่นติดนี่เสร็จผลประกอบการก็คือ สงสัยมันได้แค่นี้จริงๆวะ พักมาครับกับดักแป๊บ มาต่อกันเลย ใกล้จะมืดแล้วคนป่ามึงยังมาบุกอีกเหรอ นี่จะติดกำแพงทันไหมเนี่ย No กำแพงรั้วแม่งเหลือซี่เดียว ไททันแม่งบุกเข้ามาแล้ว วิชานินจาตุยหลัง ไอ้ปืนนี่ที่ผมเล่นอยู่มันเป็นปืนสั้นนะ เล่นเอาซะเป็นปืนกลเลย เรียบร้อย ปิดผนึกซากอสูร หลังจากที่ผมสร้างกำแพงเสร็จ ก็มาคาบกระสุนทันทีพร้อมที่จะไปถล่มบ้านมันละ เบิ่มเบิ่มครับกระสุน เตรียมตัวเสร็จผมก็เริ่มเดินทางออกทันที ส่วนในแมปมันก็จะเป็นจุดสีฟ้านั่นนะที่ผมต้องไป อ้าว นึกว่าแม่งโหด จริงๆมันเป็นเพราะว่าชั้นแรกมันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันยังเลเวล1อยู่ แต่หลังๆมันจะค่อยๆเก่งขึ้น ไอ้ชั้นแรกผมก็ใช้เวลาเคลียร์สักพักเลยแหละ จนกระทั่งมันมืด ต่อไปก็เป็นชั้น2 ที่แน่นอนว่าชั้นบนๆมันก็จะมีมอนเยอะขึ้นด้วย ข้างบนนี่มันก็จะให้เรายิงทั้งหมด4 wave นะ ซึ่งแต่ละ wave นี่มันก็จะออกมาตามประตูเลย ช่วงแรกมันก็ไม่มีอะไรมาก มันก็เลยทำให้ผมผ่านมาได้อย่างง่ายดายห้องข้างหน้าต่อจากนี้ก็จะเป็นชั้นสุดท้ายแล้ว อุปสรรคในครั้งนี้ไม่ใช่กระสุนที่กำลังจะหมด แต่เป็นความหนาวด้วยที่มันกัดกินผม มันทำให้ผมหิวข้าว แต่โชคดีที่ผมได้เอาซุปมาด้วย จากการฝั่งข้างล่างเสร็จก็มาจัดการตัวด้านบนต่อ รอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว ประตูเปิดเรียบร้อย จบสักทีเว้ย การลงดัน ไหนๆก็ผ่านแล้วเปิดกล่องแดงเลยแล้วกัน ว้าว ได้ลูกซองกับมรกต ถ้าก่อนหน้านี้ได้ลูกซองนะ มันไม่เหลือ ส่วนในกล่องเพชรนี่เหมือนจะเป็นรางวัลหลักๆเลยนะ ที่เขามาลงดันหากัน หลังจากนี้ไม่น่ามีอะไรละ เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับผม